ดาก้อนบอลเริ่มต้นการตามหาความรักและเดินทางผ่านสวรรค์ตอนที่ 232 หยูจื่อเจ้าฟื้นแล้วซึ่งมันยอดเยี่ยมมากชายวัย 50 กว่าเดินตรงไปหาหลี่เย่เอ๋อและพูดกับเธอด้วยรอยยิ้ม ขอโทษทีนะคุณลุงคุณเป็นใครจู่ๆสู้ติ้งเฟยก็ยืนระหว่างหยูจื่อกับชายวัยกลางคนเสี่ยวเฟยเจ้าจำข้าไม่ได้หรือไงข้าชื่อหลี่ห้าวเทียนชายวัยกลางคนเรียกตัวเองว่าหลี่ห้าวเทียนจริงๆเป็นไปได้ยังไงทุกคนในบริเวณนั้นยกเว้นเป้ยไคและย่าของหยูจื่อทุกคนต่างถามด้วยความไม่เชื่อเจ้าบอกว่าเจ้าคือหลี่ห้าวเทียนแล้วเจ้าจะพิสูจน์ได้อย่างไร สู้ติ้งเฟยทำท่าป้องกันตัวกับชายวัยกลางคนข้ารู้เรื่องส่วนตัวของพวกเจ้าทั้งหมดนี่นับด้วยไหมจากนั้นชายวัยกลางคนก็เล่าเรื่องส่วนตัวบางส่วนให้สู้ติงเฟยและคนอื่นๆฟังต่อหน้าทุกคน คุณเป้ยคุณนายเป้ยเขาเป็นเสี่ยวเทียนจริงๆเหรอสู้ติ้งเฟยและคนอื่นๆมาหาเป้ยไคและคนอื่นๆเพื่อหาคำตอบที่ชัดเจน แน่นอนเขาถูกกักขังในอดีตกาลและอวกาศมาเป็นเวลา 15 ปีแล้ว นอกจากนี้จิตสำนึกสวรรค์ของโลกนี้ยังพรากชีวิตของเขาไป 15 ปีเป็นราคาที่ต้องจ่ายเพื่อลงโทษที่เขาไม่ยอมฟังคำแนะนำ ดังนั้นตอนนี้เขาจึงเป็นผู้ใหญ่กว่าเมื่อก่อนถึง 30 ปีเป้ยลัวเกือบจะพูดตรงๆในเวลานี้หลี่ห้าวเทียนเป็นชายชราอายุ 55 ปีแล้ว ขอโทษคุณเป้ยคุณนายเป้ยและแม่สามีทั้งหมดนี้เป็นความผิดของฉันเองที่ไม่ฟังคำแนะนำของคุณตอนนี้ทั้งหมดเป็นผลจากความผิดของฉันเองหลี่ห้าวเทียนวัย 55 ปีโค้งคำนับเป้ยไคและคนอื่นๆและคุณย่าโหยจืออย่างลึกซึ้งคุณไม่จำเป็นต้องขอโทษเราคุณจ่ายราคาที่ต้องจ่ายสำหรับการกระทำของคุณแล้วเป้ยลัวโบกมือให้หลี่ห้าวเทียน พี่เซียวเทียนทั้งหมดนี้เป็นเพราะข้าถ้าไม่ใช่เพราะข้าเจ้าคงไม่เป็นแบบนี้หลี่โยเอ๋อกระโจนเข้าไปในอ้อมแขนของหลี่ห้าวเทียน ไม่นะโหยจื่อนี่ไม่ใช่ความผิดของเจ้าทั้งหมดนี้เป็นผลจากการตัดสินใจของข้าเองหลี่โยเทียนผลักหลี่โยเอ๋อออกจากอ้อมแขนทีละน้อย เมื่อทุกคนทักทายหลี่ห้าวเทียนเป้ยไคและคนอื่นๆก็จากไปอย่างเงียบๆแล้ว คนสองคนจากนอกฟ้าโปรดรอสักครู่เมื่อเป้ยไคและคนอื่นๆมาถึงบาร์กลางแจ้งซึ่งอยู่ห่างออกไปประมาณ200 เมตรย่าโหยจื่อก็ปรากฏตัวขึ้นด้านหลังพวกเขาทันที หลังจากได้ยินคำว่าคนจากนอกฟ้าสี่คำเป้ยไคและคนอื่นๆก็รู้ว่าชายชราตรงหน้าพวกเขาใกล้จะถึงเส้นตายแล้วเจ้ามีความปรารถนาอะไรอีกพูดมาเลยเบลโลมองไปที่ย่าโหยจือ ข้ารู้ว่าพวกเจ้าทั้งสองเป็นผู้มีอำนาจดังนั้นข้าจึงอยากใช้ชีวิตที่เน่าเฟะของข้าเพื่อแลกกับโอกาสที่เสี่ยวเทียนจะได้กลับคืนสู่วัยเยาว์คุณยายยูซี่แนะนำสิ่งนี้โดยที่ไม่เปลี่ยนสีหน้าของเธอ ท่านชายคนนี้แม้ว่าชีวิตของท่านจะไม่เหลืออยู่มากนักก็ตาม แต่ท่านไม่สามารถปล่อยให้มันสูญเปล่าไปเช่นนี้ได้ ท่านรู้ว่าชีวิตนั้นมีค่าไคชาจ้องมองคุณย่าโยซีด้วยรอยยิ้ม แต่ฉันก็รู้ว่าโชคชะตาไม่สามารถถูกโกงได้ หากฉันต้องการช่วยเซี่ยวเทียนการพึ่งพาพวกคุณสองคนเพียงอย่างเดียวไม่เพียงพอ ฉันต้องให้สวรรค์เห็นความจริงใจของฉัน หลังจากคุณย่าโหยจือพูดเช่นนี้ เธอเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าและกางแขนออก เมื่อแสงสีทองส่องลงมายังคุณย่าโหยจือจากท้องฟ้าของโลกนี้ ร่างกายของเธอก็เริ่มสลายไปอย่างช้าๆต่อหน้าเป่ยไคและคนอื่นๆ พวกคุณสองคนฉันจะฝากเรื่องของเซี่ยวเทียนไว้กับคุณ เมื่อคุณย่าโหยจือพูด เช่นนี้ ใบหน้าสุดท้ายของเธอก็หายไปต่อหน้าเป่ยไคและคนอื่นๆอย่างสมบูรณ์ นักบำเพ็ญตบะชาวทิเบต ผู้ทรงพลังได้สละชีวิตที่เหลือและตัวเธอเองให้กับเต่าสวรรค์ของโลกนี้ ดังนั้นเป่ยไคและคนอื่นๆ จึงสามารถฟื้นคืนความเยาว์วัยของหลี่ห้าวเทียนได้ และจะไม่มีอันตรายแอบแฝงตามมา นี่เป็นธุรกรรมที่ยุติธรรมมากระหว่างสวรรค์และมนุษย์ ใช่แล้ว หากคุณย่าโยจือไม่ทำ เช่นนี้แม้ว่าอายุขัยของเธอจะไม่มาก แต่เธอก็สามารถฟื้นคืนพละกำลังทั้งหมดในชีวิตก่อนหน้า ในวัยที่กำหนดในชีวิตหน้าได้ และมีแนวโน้มสูงมากที่เธอจะบรรลุผลลัพธ์ที่ถูกต้องด้วย วิธีนี้ในการทำธุรกรรมนี้ สวรรค์เต๋าได้ใช้ประโยชน์จากย่าโยจืออย่างมาก ดังนั้นเมื่อพิจารณาจากสถานการณ์นี้เมื่อเป่ยไคและคนอื่นๆไปฟื้นฟูสภาพของหลี่ห่าวเทียนให้กลับเป็นหนุ่มอีกครั้ง เบนโลจึงไปสื่อสารกับสวรรค์เต๋าอีกครั้ง เขาหวังว่าจะได้รับประโยชน์บางอย่างจากโลกนี้ก่อนจะจากไป ถูก ต้องแล้วเบลโลหวังว่าก่อนจะจากไปเขาสามารถรวบรวมฝุ่นจักรวาลบางส่วนในจักรวาลนี้ที่ไม่มีประโยชน์อีกต่อไป ไปยังโลกคทาของเขาเอง เพื่อเพิ่มขนาดของดาวเคราะห์ของ Beast King Star และ Humanity Star ใช่แล้วด้วยจำนวนมอนสเตอร์ที่เพิ่มขึ้นบน Beast King Star ปัจจุบัน Beast King Star ไม่สามารถทนต่อการเพิ่มขึ้นของพวกมันได้ ดังนั้นเบลโลจึงร้องขอสิ่งนี้กับสวรรค์เต่าของโลกนี้ เหตุใดจึงต้องเพิ่มขนาดของดาวมนุษย์ ในเรื่องนี้เบลโลกเล่าอย่างใจเย็นว่ามันเป็นเพียงผลพลอยได้ หลังจากเจรจากับสวรรค์เต่าอีกฝ่ายก็ตกลงกับเบลโลในที่สุดว่าจะกำจัดฝุ่นจักรวาลที่กระจัดกระจายอยู่ในระบบสุริยะ หลังจากสื่อสารอย่างละเอียดกับสวรรค์เต๋า เบลโลได้ค้นพบความลับใหญ่โตอีกประการหนึ่งของอีกฝ่าย ปรากฏว่าอีกฝ่ายเป็นเพียงสวรรค์เต๋าขนาดเล็กของทางช้างเผือก ไม่ใช่สวรรค์เต๋าขนาดใหญ่ของจักรวาลเกราะทั้งหมด ดาวสีน้ำเงินในระบบสุริยะของจักรวาลเกราะถูกโจมตีโดยกองกำลังชั่วร้ายต่างๆจากจักรวาลมาเป็นเวลานาน ดังนั้นฝุ่นจักรวาลจำนวนมากจึงปรากฏในระบบดาวดวงนี้ รวมถึงอุกกาบาตอวกาศที่ห่อหุ้มด้วยหนอนรุนแรงขั้นสูงสุด เนื่องจากฝุ่นจักรวาลทั้งหมดในระบบสุริยะจะต้องถูกกำจัดออกไป แล้วจะปล่อยให้อุกกาบาตอวกาศนี้อยู่ตามลำพังได้อย่างไร ดังนั้นเบลโลจึงขับไล่ฝ่ายอื่นออกจากอุกกาบาตอวกาศโดยไม่ทำร้ายเวิร์มสุดโหด จากนั้นเขาก็เอาอุกกาบาตอวกาศไปไว้ในโลกคาถาของเขาเอง มันไม่คาดคิดเลยว่าการเคลื่อนไหวโดยไม่ได้ตั้งใจ ของเบลโลในครั้งนี้จะทำให้เวิร์มสุดโหดทำบางอย่างที่เหลือเชื่อเล็กน้อยในอนาคต ใน ขณะที่เบลโลกอัมลอไม้หันอากาศงอรวบรวมฝุ่นจักรวาลในระบบสุริยะ ไคชาเบชาและเจียงเฉินก็เดินอย่างอิสระในอวกาศจริงในระบบสุริยะ เจียงเฉินซึ่งวิวัฒนาการเป็นร่างศักดิ์สิทธิ์รุ่นแรก สามารถเดินได้อย่างอิสระในอวกาศโดยไม่มีเกราะป้องกันใดๆ เมื่อเบชาและเจียงเฉินกำลังจะไปที่ดาวพุธเพื่อดูก็มีเรือรบอวกาศขนาดยักษ์ปรากฏขึ้นต่อหน้าพวกเขาจากอากาศบางๆ เรือรบอวกาศลำนี้เป็นเรือธงอวกาศของลู่เหรินและคนอื่นๆ เมื่อพวกเขาออกเดินทางจากดาวสีน้ำเงินไปยังดาวพุธ พวกเขาอยู่ในโหมดนำทางที่มองไม่เห็นตลอดทาง เมื่อเห็นครอบครัวโบไกแล้ว พวกเขาจึงตัดสินใจโชว์รูปร่างของเรือเพื่อทักทาย ราชินีเคชาลอร์ดเบลโล เจ้าหญิงเซียวเป่ย และคุณหนูเจียงเฉิน ครั้งนี้เรากำลังจะออกจากบลูสตาร์จริงๆ บางทีเราอาจจะไม่มีวันได้พบกันอีก แต่ฉันจะจดจำการปรากฏตัวของคุณไว้ในใจตลอดไป ลูฟาโค้งคำนับครอบครัวเป่ยไคอย่างลึกซึ้งอีกครั้ง จากนั้นเขาก็กลับไปยังเรือธงในอวกาศของเขา คราวนี้ลูฟาและคนอื่นๆ ไม่ได้เปิดโหมดล่องหนของเรือธงในอวกาศ เรือรบของพวกเขาบินจากดาวพุธไปยังนอกระบบสุริยะภายใต้การจับตามองของตระกูลเป่ยไค